เร็วๆมาดูแตงเร็วแตงใหญ่แล้ว โอ้โหแตงใหญ่แล้วเนี่ย นี่ไง กินไหม กินไหมครับ มาเร็วมาเร็วมาเอาเร็ว เดี๋ยวป้าจ๋าเอาแตงก่อน แตงมากินก่อน ได้แล้วเดี๋ยว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ล้างก่อนนะ ต้องล้างก่อน ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะ กัดกินดูสิ อร่อยไหมลูก?